ที่ตำบลป๋าแป๋ อำเภอแม่แตงจังหวัด Chiang Mai นะครับ เป็นแหล่งผลิตชาที่ใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศเลยนะครับ ที่นี่นะครับมีการผลิตชามานานนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชาหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาแดงนะครับ ชาเขียวนะครับ หรือว่าจะเป็นใบเมี่ยงนะครับ ที่นี่ก็ผลิตกันมานานแล้ว นอกจากนั้นนะครับที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์เด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือผ้าย้อมชานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ วิธีการทำผ้าย้อมชานะครับ อย่างแรกก็คือต้มน้ำชาให้เดือดๆนะครับ จากนั้นนะครับก็นำผ้าฝ้ายนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นรูปทรงหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ มาล้างน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาแป้งออกไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาผ้านะครับ มามัดย้อมเป็นลวดลายต่างๆนะครับ โดยใช้ยางนะครับ หรือว่าไม้เป็นส่วนประกอบในการทำลวดลายนะครับ ข้อสำคัญก็คือต้องมัดให้แน่นๆนะครับ จะได้ลวดลายออกมาสวยงามนะครับ พอเราทำลวดลายเสร็จนะครับ เราก็เอาไปต้มในน้ำชานะครับ ต้มประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้สีของชาเนี่ยนะครับ เกาะแน่นอยู่ในผ้านะครับ พอต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำผ้ามัดย้อมนะครับขึ้นมานะครับ ล้างนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องล้างหลายๆน้ำนะครับ จนกว่าน้ำจะใสนะครับ พอล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำผ้ามัดย้อมนะครับ ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ มาตากให้แห้งนะครับ ซึ่งก็จะได้ลวดลายที่เราทำเอาไว้นะครับ ซึ่งมีสีสันสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ มีผืนเดียวในโลกนะครับ นอกจากการนำชานะครับ มาทำเป็นผ้าแล้วนะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายชนิดนะครับ เช่นกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้านะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มชาป๋าแป๋นะครับ